แอบดูตอนนอนกัน แวบ หวาย หวาย บ้านก็รก หวาย เอาแล้ว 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 โอ้โห โอ้โห ไปเล่นไหนมาแต่เช้าเลย ฮะ ไปเล่นไหนมาแต่เช้าเลอะขนาดนี้ ตายแล้ว เฮ้ย ไป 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 มอมขนาดนี้ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว มอมขนาดนี้ นั่ง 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 นั่งกันให้เป็นแถว นั่ง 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 ไม่เข้า ไม่เข้าบ้าน นั่งลง นั่งลง นั่งตรงเนี้ย นั่งลง นู่น นู่น คนนู้นนั่งแล้วนู่น อ่ะ นั่ง อ่ะ เอานั่ง โอ้โห น่ารัก นั่งกันเป็นแถวเลย เก่งจังเลย คราวนี้แม่ออกมาไม่ต้องวุ่นนะ แม่บอกให้นั่ง นั่งเลย นั่ง พี่แปดนั่ง พี่ช้างนั่ง เออ น่ารัก อันนี้พี่ช้างนะคะ พี่ช้าง ไม่ต้องมา แม่พูดเฉยๆ ไม่ต้องมานั่ง นั่งลง นั่ง พี่ช้างนั่ง แปดนั่ง แปดนั่งลง แปดนั่ง ดูที่เนี่ยบ้านช่องเลอะ แปดนั่งลงลูก แปดนั่งตรงนั้นแหละ เออ แปดนั่งข้างๆ แม่ โอ้ นอนเลย อันนี้แม่บาว อันนี้แม่บาว โอ้ อันนี้พี่แปด เสี่ยแปด เสี่ยแปด ออกตัวสุดท้ายเลยแหละ เอาดูหน้าชัดๆ ที่ตัวสุดท้ายเนี่ย ไปนั่ง ไม่ได้เรียก ไปนั่ง เออ ช้างบอกให้มันนั่งสิ เออ นั่ง ช้างบอกให้แปดนั่งลง ช้างบอกให้แปดนั่ง โทนี่นั่ง โทนี่นี่นั่งไม่ลุกเลย บอกให้นั่ง นั่งไม่ลุกเลย อันนี้พี่ช้าง พี่ช้าง ช้างนั่งดีๆ อันนู้นแปด แปดนอนไปเลย อ้าว ช้าง ดูที่บ้านเนี่ย แปด นอนแล้ว โทนี่ อือหือ
พ่อทำหน้า ไปวิ่งออกกำลังกายแล้วแต่เช้า
ไปวิ่งออกกำลังกายมาเนี่ย มอมเปียกหมดเลยเนี่ย